สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ลูกหนังรายวัน คืนวันเสาร์ที่ สามสิบ สิงหาคมนี้ เวลา ยี่สิบสอง นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย เราจะพาทุกท่านไปยังสนามเมนดิโซโรซารังเหย้าของเดปอร์ติโบ Alaves ที่เตรียมเปิดบ้านรับการมาเยือนของแอตเลติโกมาดริดในศึกลาลีกาสเปนฤดูกาลใหม่ ที่เริ่มต้นอย่างเข้มข้นตั้งแต่ สอง นัดแรกของซีซั่นครับ เกมนี้คือศึกที่มีผลโดยตรงต่อความมั่นใจของทั้งสองทีม ฝั่ง Alaves เก็บได้ สาม คะแนนจาก สอง นัด ยังทรงบอลแน่นในบ้าน ขณะที่ตราหมีของ Simeone เก็บได้เพียงหนึ่งแต้ม และต้องการปลดล็อกชัยชนะให้ได้โดยด่วนหลังออกสตาร์ทไม่สวยในลีก เกมนี้จึงเปรียบเสมือนบททดสอบสำคัญของทั้งสองฝ่าย สถิติที่น่าสนใจก็คือ ตลอด ห้า เกมที่เจอกันในลีก แอตเลติโกชนะถึง สาม ครั้ง เสมอ หนึ่ง และแพ้ หนึ่ง แต่เกมที่เมนดิโซโรซากลับไม่ง่าย ตราหมีไม่ชนะที่นี่ในลีกเลย ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด และนัดล่าสุดที่เจอกันเมื่อปลายฤดูกาลก่อน ก็จบแบบไร้สกอร์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ สภาพทีมเจ้าถิ่นยังไร้เงาลูคัสโบเย่ที่มีอาการเจ็บเข่า ส่วนฮูโกโนวา และนิโคล่ามาราสยังต้องรอเช็คความฟิตอีกครั้ง ทั้งฝั่งทีมเยือนก็ไม่สมบูรณ์เต็มร้อยเช่นกัน เมื่อโฮเซ่มาเรียคิเมเนส กับอเล็กซ์บาเอนายังมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อ ทำให้แผงรับต้องมีการปรับเปลี่ยนกันพอสมควร ฤดูกาลนี้แอตเลติโกมาดริดมีการเสริมแกร่งหลายจุด เริ่มจากแบ็กซ้ายมัตเตโอรูเจรีที่เติมเกมได้ดุดัน ดาวิดฮานโค กับโรบินเลอนงมัง เสริมแผงหลังให้เหนียวขึ้น ในแดนกลางมีเพลย์เมเกอร์อย่าง TiagoAlmada ที่ย้ายเข้ามาร่วมวง ขณะที่แดนหน้าสองตัวจี๊ดอย่าง JulianAlvarez และ AlexanderSorloth ถูกวางให้เป็นคู่ล่าตาข่ายใหม่ในระบบคู่หน้า คาดการณ์ตัวจริงของ Alaves จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง มีอันโตนิโอ ซีเบราเป็นผู้รักษาประตู แบ็กโฟร์ประกอบด้วยจอนนี่ กาเซส เตนันยา และปาราดา กลางคู่ใช้บลังโก้กับอีบันเยส และ สาม ตัวรุกเป็นอาเลนยา กูริดี และวิเซนเต้ โดยมีโทนี่มาติเนสยืนหน้าเป้า ส่วนทีมเยือนน่าจะมาใน สี่ สี่ สอง ยืดหยุ่น โอบลักเฝ้าเสา ยอเรนเต้ เลอนองมัง ลองเลด และฮานโคเป็นแผงรับ กลางมีบาริออส กับคาโดโซ เปิดทางให้อัลมาดาปั้นเกม และให้โซลอสกับอาวาเรส ยืนค้ำล่าตาข่าย รูปเกมที่น่าจะออกมา Alaves จะเน้นรัดกุม คุมแดนกลางแน่น รอจังหวะโต้กลับและลูกนิ่งเป็นอาวุธหลัก โดยฝากความหวังไว้ที่ลูกครอสจากปีกขวาอย่างวิเซนเต้ ฝั่งตราหมีจะเน้นบุกเป็นหลัก เปิดเกมจากริมเส้น ใช้ความเร็วของรูเจอรี่ และการ overlap ร่วมกับอัลมาดาในการเจาะแนวรับ และพึ่งสปีดและความแข็งแกร่งของคู่หน้าในการปั่นป่วนแนวรับเจ้าถิ่น จุดที่น่าจับตาคือบรันโก้กับบาริออส ที่จะดวลกันกลางสนามเพื่อชิงจังหวะครองเกม ด้านขวาเจ้าถิ่นอย่างวิเซนเต้ ต้องเผชิญกับความเร็วและการรับแบบแท็กทีมของฮานโค และในกรอบเขตโทษ ความแม่นของโซลอสกับการหาพื้นที่ของอาวาเรส จะได้ท้าทายคู่เซนเตอร์เจ้าบ้านอย่างกาเซส และเตนันยาเต็มที่ เมื่อเทียบกันทั้งขุมกำลังและคุณภาพทีม แอตเลติโกมาดริดดูมีอาวุธในมือล้นกว่า และแม้เกมนี้จะเป็นงานยาก แต่ด้วยประสบการณ์ของลูกทีม Simeone พวกเขามีโอกาสเบียดคว้า สาม แต้มกลับบ้านได้สำเร็จ สกอร์ที่ผมคาดไว้คือ Alaves ศูนย์ประตู ต่อแอตเลติโกมาดริด หนึ่ง ประตู ใครเชียร์ฝั่งไหน ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ แล้วอย่าลืมกดติดตามลูกหนังรายวัน เพื่อรับชมพรีวิวและวิเคราะห์เกมทุกคู่ใหญ่แบบนี้กันได้ตลอดซีซั่น กดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปครับ